สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับผมจะทำการรีวิวรถที่ต้องบอกว่าเพิ่งจะเปิดตัวมาใหม่ๆล่าสุดเลยกับแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ของคนไทย 100% นะครับก็คือแบรนด์ GPX นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าแบรนด์นี้เนี่ยก็จะมีรถรุ่นใหม่ๆกำเนิดขึ้นมาและวันนี้ครับก็ได้มีการเปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดก็คือ GPX DC2 ที่อยู่ข้างหน้าของผมทั้ง2คันนี้นะครับโดยในเรื่องของสโลแกนครับก็คือเป็นสโลแกนของเขาว่า Hyper-Trex นะครับก็คือให้ในเรื่องของความเร้าใจความสนุกนะครับตอบสนองกับคนที่ชอบในความมันๆตามสไตล์คนเมืองนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนนะครับเราต้องพูดกันก่อนว่า GPX นั้นความเป็นมาจริงๆแล้วเป็นแบรนด์ไทย 100% นะครับซึ่งณขณะนี้ต้องบอกว่ามีอายุอานามมากกว่า 18 ปีไปแล้วนะครับที่ทาง GPX นั้นยืนหยัดกับประเทศไทยมานะครับโดยมีในเรื่องของยอดจดทะเบียนทั้งสิ้นนะครับมากกว่า 300,000 คันในประเทศและที่สำคัญคือมีการส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับมากกว่า 10 ประเทศทั่วโลกนะครับนั่นจึงเป็นการไว้วางใจได้ครับว่า GPX นั้นเป็นแบรนด์ไทยที่รับรองได้ว่าอยู่ยาวๆแล้วก็ไม่หนีไม่ทิ้งคนไทยอย่างแน่นอนนะครับอารัมภบทมาเผื่อว่าใครจะไม่ทราบว่าจริงๆแล้วแบรนด์ GPX นั้นผมเองก็อยู่มาตั้งแต่ต้นเลยที่ว่าเขาทำเป็นรถสไตล์ UTV ATV จนกระทั่งถึงขนาดวิบากซึ่งผมเองก็ได้มีโอกาสขี่มาทุกเจเนอเรชันแล้วจนในวันนี้ครับมีการเปิดตัวกันไปแล้วกับเจ้า DC2 นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจำได้เนี่ยทาง GPX เองนั้นได้มีการเปิดตัวไปเมื่อประมาณปีกว่าๆกับรุ่นพี่ของเขาก็คือ GPX DC3 หรือว่า DZ3 นะครับแต่ณวันนี้ครับเพื่อที่จะตอบสนองกับเรื่องของการใช้งานให้มากขึ้น GPX ก็เลยทำรถตามขนาดที่มันควรจะเป็นสมมาตรแบบนี้นั่นก็คือไซส์ประมาณ 150 cc ซึ่งเป็นรถสกูตเตอร์ CVT และก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเขานะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้า DC2 คันนี้นะครับมีอะไรที่โดดเด่นมากๆอย่างแรกก่อนเลยก็คือในเรื่องของรูปทรงผมรับรองได้ว่าดูทรงแล้วสวยนะครับเพราะเนื่องจากว่าออกแบบมาให้มันมีความว้าวสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีทั้งหมดเนี่ย GPX ได้มีการใส่เข้ามานะครับเอาเป็นว่าเริ่มต้นตั้งแต่ในเรื่องของโครงสร้างรถก่อนละกันจะเห็นได้ว่าตัวของเฟรมรถก็ดีตัวของ body part ต่างๆก็ดีมีการออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยไม่ได้เหมือนกับตัวของ DCT แม้แต่นิดเดียวเพราะเนื่องจากว่าเจ้า DC2 นั้นถูกออกแบบมาให้มีในเรื่องของ main frame ที่ขนาดแตกต่างกันในเรื่องของตัวโครงสร้าง body part แตกต่างกันรวมถึงในเรื่องของน้ำหนักก็แตกต่างกันเจ้า DC2 นั้นเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะให้รองรับกับเครื่องขนาดพิกัดประมาณ 150 ซีซีเรามาดูกันว่ารูปทรงเขาออกแบบมาอย่างไร ก็จะเห็นได้ชัดเจนครับว่าเป็นรูปทรงแบบสไตล์ของสปอร์ตอย่างแน่นอนนะครับ เป็นแบบ hyper sport เลย เน้นในเรื่องของการขี่ในเมืองนะครับ มีในเรื่องของสันกลางหรือว่า backbone อยู่ตรงกลาง มีช่องของการเปิดถังน้ำมันอยู่ตรงกลางนะครับ เบาะก็จะมีลักษณะของเบาะในแนวยาวนะครับ แล้วก็มีพื้นเหยียบเล่นระดับได้ 2 ระดับนะครับ รวมถึงในเรื่องของตัวของชุด fairing ต่างๆ จะเห็นได้ว่ามี layer ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นั่นเพราะว่าเขาต้องการจะให้ดีไซน์ของเจ้า DC2 นั้น เวลาขี่ไปเนี่ยมีแต่คนมอง พอดูในเรื่องของโครงสร้างเสร็จปั๊บรูปของหน้าตาแล้ว เรามาดูกันต่อครับ สิ่งที่ GPX ใส่มาให้กับเจ้า DC2 ครับก็คือในเรื่องของระบบไฟครับ จะเห็นได้ว่าในเรื่องของระบบไฟนั้น ตั้งแต่ไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยว ทั้งหมดเลยเป็นไฟ Full LED ทั้งระบบเลยนะครับ แต่ว่าที่โดดเด่นครับก็คือในเรื่องของตัวโคมไฟหน้าครับ จะเห็นได้ว่าตัวโคมไฟหน้านั้นมีการออกแบบให้ค่อนข้างที่จะดูโฉบเฉี่ยวมากนะครับ มีลักษณะของตัว daytime lighting ครับ หรือว่าไฟ daylight ที่เราเรียกกันเนี่ยชัดเจนเลยนะครับ อยู่ทั้งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา แต่ที่ว่าโดดเด่นกว่านั้นก็คือตัวของไฟที่เป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับ เพราะว่าเจ้า DC2 นั้นให้มาเป็นลักษณะของตัว mono projector อยู่ตรงกลางครับ สว่างมาก ฉะนั้นหายห่วงครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางเวลากลางวัน หรือว่าเวลากลางคืนก็ตาม สว่างตาแตกเลยทีเดียวนะครับ นอกเหนือจากนั้นครับ ตัวของไฟเลี้ยวเนี่ยก็ถูกฝังเอาไว้อยู่ในโคมนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็โคมไฟด้านหลัง ส่วนตัวของไฟท้ายครับ จะเห็นได้ว่าเป็นไฟ LED ที่มีลักษณะคือเห็นแบบจานฉายเต็มดวงเลย โดยสรุปครับก็คือในเรื่องของระบบไฟไว้วางใจแล้วว่าไฟของเจ้า GPX DC2 นั้นสว่างหายห่วงแน่นอนนะครับ นอกเหนือจากนั้นครับสิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้สังเกตดูก็คือตัวของการออกแบบชุดชิวหน้า จะเห็นได้ว่าชิวหน้านั้นมันถูกออกแบบมาให้เป็นลักษณะของชิวหน้าที่อยู่ยึดติดแน่นแฝงเอาไว้ด้วยความสปอร์ต เพราะว่าจะเห็นได้ว่ามันสามารถที่จะถอดเพื่อที่จะเตรียมตัวเอาใส่ตัวของชิวซิ่งอะไรก็แล้วแต่ใส่ได้ เพราะอย่างที่บอกไปว่าตัวของ GPX DC2 นั้นออกแบบมาเพื่อที่จะเน้นในเรื่องของการเดินทางแบบคล่องแคล่วนะครับ ฉะนั้นตัวชิลเนี่ยจึงออกแบบมาให้มีขนาดกระทัดรัดแฝงเอาไว้ด้วยความสปอร์ต เพื่อให้เราสามารถที่จะมีลูกเล่นในการเปลี่ยนถอด หรือว่าจะขี่เดิมๆก็ได้แล้วแต่นะครับ มาดูกันต่อครับ สิ่งที่ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นก็คือในเรื่องของ sizing ของเขานะครับ อย่างที่เราทราบกันดีว่าตัวของ DC2 นั้นจะมีขนาดที่แตกต่างกับ DCT อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าจอดดูอย่างนี้เนี่ยจะดูแล้วอุ้ยคล้ายๆกัน แต่ถ้าเกิดว่าเอามาจอดเทียบกันจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าจริง ๆ แล้วตัวของ GPX DC2 นั้นออกแบบมาในพิกัด 150 จนถึง 160 ซีซีนั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยยังคงมีในเรื่องของความกระทัดรัด มีในเรื่องของน้ำหนักที่เบานะครับ แล้วก็ความคล่องตัวสูงนะครับ โดยทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยน้ำหนักตัวของรถนั้นอยู่ประมาณ 130 โลเท่านั้นเองนะครับส่วนในเรื่องของตัวถังน้ำมัน DC2 นั้นก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่มีถังน้ำมันขนาดใหญ่พอสมควรนะครับเพราะเนื่องจากว่าตัวถังที่วางเอาไว้อยู่บริเวณตรงกลางเพื่อที่จะให้มีในเรื่องของแรงจุดศูนย์ถ่วงต่ำเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ประมาณสัก8โลกว่าถ้าเกิดว่าตีเป็นของลิตรเนี่ยก็คือ8ลิตรนั่นเองฉะนั้นเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วรถคันนี้เนี่ยรวมน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณ138โลซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ได้หนักมากมายนักนะครับในเรื่องของความสูงครับ DC2 นั้นยังคงเป็นรถที่มีขนาดที่กระทัดรัดนะครับไม่ได้ใหญ่โตแล้วก็ไม่ได้เล็กมากดังนั้นเนี่ยยังสามารถที่จะให้ผู้หญิงนะครับสุภาพสตรีหรือแม้กระทั่งวัยรุ่นที่เป็นสาวๆเนี่ยขี่ได้อย่างไม่ได้ยากเย็นนะครับตอนนี้ผมอยู่ข้างๆเจ้า DC2 แบบขาตั้งคู่เดี๋ยวผมจะเอาขาตั้งลงให้นะครับจะได้เห็นว่าระนาบของรถเนี่ยประมาณไหน พอเราเอาลงปั๊บก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วรถคันนี้เนี่ย ไม่ได้สูงนะครับไม่ได้สูงแล้วก็ไม่ได้เตี้ยด้วยนะครับจะเห็นได้ว่าบริเวณของใต้ท้อง ยังมีพื้นที่ที่เอาไว้สำหรับการหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ทั้งนี้นั้นครับการที่เราก้าวขึ้นไปนั่งจะเห็นได้ว่าพอนั่งปั๊บเนี่ยขาของเราครับนั่งสบายพอดีเลยนะครับขาสามารถที่จะเหยียบได้เกือบเต็มเท้าในพิกัดความสูงประมาณ170กว่าถ้าสมมติว่าคุณมีพิกัดความสูงประมาณ160กว่าก็ไม่ได้มีอะไรยากครับปาดเบาะนิดหน่อยก็สามารถที่จะวางขาได้เต็มๆแล้วนะครับนี่คือระดับที่แท้จริงในการขึ้นนั่งของเจ้า DC2 ครับก็ถือว่าคล่องตัวดีนะครับไม่ได้มีอะไรใหญ่โตมากมายนักซึ่งแน่นอนนะครับในเรื่องของสรีระท่านั่งก็ต้องบอกว่าเป็นมิตรกับทุกวัยแน่นอนนะครับจะเห็นได้ว่าตัวของ handle bar นะครับหรือว่าแฮนด์เนี่ยออกแบบมาไม่ได้สูงมากไม่ได้ต่ำมากอยู่พอดีพอดีนะครับก็เรียกว่าสรีระในการขี่ไม่ได้ยากแล้วก็ในเรื่องของการติดเข่าครับจะเห็นได้ว่าสูง 175 เข่ายังเหลือนะครับสำหรับคนที่บอกว่าอุ้ยจะติดเข่าไม่ติดแน่นอนวงเลี้ยวครับก็ค่อนข้างที่จะแคบฉะนั้นเวลาที่ขี่ในเมืองซิกแซกได้อย่างง่ายดายอย่างแน่นอนนะครับที่สำคัญก็คือตัวของท่าการเหยียบต่างๆนานาครับออกแบบมาให้เหยียบได้ตามองศาได้พอดีพอดีเลยนะครับประมาณนี้ คนที่จะใช้เจ้า DC2 ในการขี่ในชีวิตประจำวันบอกได้เลยว่าไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่ลำบากอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าออกแบบมาให้นั่งสบายด้วยนะครับมาดูกันส่วนของคนนั่งซ้อนบ้างนะครับสำหรับบรรดาสาวๆทั้งหลายนะฮะตัวของพักเท้าครับใช้ลักษณะคือการเขี่ยออกนะครับไม่ได้มีการแบบกดผลักออกนะครับซึ่งแบบนี้ก็ถือว่าใช้งานง่ายนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าตัวพักเท้าเองเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่คนที่ใส่รองเท้าใหญ่ๆนะครับก็เหยียบได้เต็มเท้าอย่างแน่นอนส่วนที่บริเวณด้านหลังนะครับเบาะของคนนั่งสายซ้อนเรามาดูกันว่านั่งสบายหรือเปล่านะครับอย่างแรกก่อนต้องขอนั่งก่อนแล้วกัน เป็นลักษณะทรงนี้เลยครับค่อนข้างที่จะเรียกว่าห่างจากขาของคนขี่พอสมควรนะครับฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องของขาติดแน่ๆตัวเบาะนิ่มครับฟองน้ำค่อนข้างนิ่มเลยนั่งสบายดีอันนี้คือจากที่ได้นั่งเองนั่งสบายครับ ถือว่าเป็นฟองน้ำที่ใส่ตัวของหนังสังเคราะห์มาที่นิ่มมากนะครับนิ่มที่สุดเท่าที่ผมเคยนั่งในบรรดารถของ GPX มาเลยก็ว่าได้อันนี้นิ่มจริงๆนะไม่ได้อวยนะถือว่านั่งสบายเลยนะครับทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยโอเคใช้ได้เลยอ่ะดูกันต่อครับ เดี๋ยวจะไม่หมดเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นรถใหม่ฉะนั้นก็ต้องรีวิวให้ชัดเจนหน่อยเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยหลายๆท่านก็อยากจะดูแบบละเอียดเนาะใครที่แบบว่าชอบละเอียดดูช่องผมได้เลยนะครับละเอียดแน่นอนการเปิดเบาะครับแน่นอนรถคันนี้เนี่ยใช้เป็นลักษณะของกุญแจ keyless นะครับเป็นกุญแจรีโมทไม่จำเป็นจะต้องมานั่งกดปุ่มปิ๊ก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 เหมือนกับ GPX รุ่นเก่าๆแล้วนะครับเพียงแค่คุณเก็บเอาไว้ในกระเป๋าตังค์หรือว่าเก็บไว้ที่ตัวแล้วก็เดินมาบิดที่ลูกบิดคุณก็จะสามารถสตาร์ทเจ้า DC2 ได้แล้วนะครับโดยกุญแจที่ให้มาครับเป็นกุญแจรีโมทคล้ายๆกับกุญแจของรถยนต์เลยแบบนี้เลยนะครับเป็นกุญแจที่สามารถที่จะเปิดบานพับได้นี่กดปึ๊บเข้าไปแบบนี้ปุ่มการใช้งานก็ไม่ได้มีอะไรยากแล้วก็ให้มาเป็นกุญแจสำรองอีก1ดอกนะครับอันนี้คืออุปกรณ์พื้นฐานที่ทาง GPX ให้เลยแบบนี้เลยนะครับลืมบอกไปตัวกุญแจเนี่ยเป็นกุญแจที่กันน้ำได้ในระดับ IP67 นะครับ IP67 ก็คือจุ่มน้ำได้แหละเอาไว้อย่างนั้นดีกว่าแต่อย่าไปจุ่มเลยนะครับสงสารมันผมเก็บเอาไว้ในเก๊ะหน้าเนอะส่วนในเรื่องของเก๊ะพวกนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรามาดูกันต่อครับเมื่อกี้นี้พูดถึงตัวของเบาะแล้วแน่นอนหลายๆคนคงจะอยากจะทราบว่าแล้วภายใต้ของเบาะข้างใต้เนี่ยก็ที่เรียกว่า U-Box เนี่ยมันมีขนาดประมาณไหนการเปิด U-Box ครับเหมือนเดิมครับสำหรับการเปิดก็คือใช้ตัวกุญแจลูกบิดเนี่ยบิดไปที่จังหวะ off แล้วก็กดปุ่ม seat นะครับกดปุ่ม seat ปุ๊บเบาะก็จะทำการเปิดสปริงเด้งออกมาไม่ได้เป็นลักษณะคือการเด้งเลยนะครับต้องใช้มือช่วยเปิดนั่นเอง ประมาณนี้พอเราเปิดสุดแล้วเนี่ยมันจะมีตัวของ stopper นะครับหยุดให้ พูดง่ายคือไม่มีการบอกว่าก้มๆอยู่แล้วตกลงมาใส่หัวแน่นอนไม่มีนะฮะอันนี้คือกางมาเกือบๆจะ90องศาเลยก็ถือว่าโอเคเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องการที่จะหยิบอะไรมองไม่เห็นเนี่ยต้องก้มเยอะหน่อยถ้าเกิดว่ามันต่ำขนาดนี้บางทีก็จะชนหัวเราได้นะครับพอกางมาปั๊บตัวของ U-Box จริงๆแล้วมีความจุถึงอยู่ประมาณ22 ลิตรซึ่งนั่นหมายความว่าสามารถที่จะใส่ของใส่เสื้อใส่โน้ตบุ๊กใส่อะไรได้ในระดับหนึ่งเลยรวมถึงตัวที่เป็นหมวกที่เป็นสไตล์ของหมวกครึ่งใบดูจากทรงแล้วไม่สามารถที่จะใส่หมวกเต็มใบได้นะครับอันนี้คือชัดเจนเลยนะครับมีตัวของ VIN นะครับเลขเครื่องอยู่ตรงบริเวณนี้ แล้วก็ ด้านหน้าของตัวเบาะครับก็จะมีถุงเครื่องมือที่เป็นเครื่องมือของทาง GPX ติดรถมาให้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะมีตัวที่เป็นเขาเรียกว่าตะขอเอาไว้ใส่หมวกกันน็อกได้ฉะนั้นคุณสามารถที่จะเอาหมวกกันน็อกเนี่ยล็อกเสร็จปั๊บแขวนตรงนี้แล้วก็ปิดงับแค่นี้เองพูดง่ายก็คือว่าหมวกกันน็อกของคุณก็ยังถูกงับเอาไว้ด้วยบริเวณนี้ได้นะครับอันนี้ก็พูดถึงในเรื่องของ U-Box ไปแล้วนะแน่นอนครับเมื่อกี้พูดถึงตัวของสวิตช์แล้วมาดูกันต่อครับสวิตช์ด้านบนครับก็คือสวิตช์เปิดถังน้ำมันนะครับเปิดออกมาปั๊บก็เป็นลักษณะของลูกบิดในคู่มือของทาง GPX กับเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นการใช้น้ำมันโซฮอล์91 จนถึงโซฮอล์95 นะครับอันนี้คือระบุว่าเป็นน้ำมันแนะนำที่ต้องใช้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่าความจุของถังน้ำมันนั้นมีขนาดอยู่ประมาณ 8 ลิตรนะครับ8 ลิตรก็พูดง่ายก็คือว่าวิ่งได้ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรเลยเมื่อกี้นี้ผมติดค้างเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของตัวเก๊ะด้านหน้าขออนุญาตเปิดดูหน่อยละกันนะครับเก๊ะด้านหน้าครับพอเปิดออกมาปั๊บเนี่ยจะเป็นลักษณะของตัวแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวดูดิใส่มือถือได้ไหม ยัดมือถือไป2เครื่องเลยนะปิดได้ครับใส่มือถือได้นะฮะไม่ต้องห่วงอะไรครับใส่ได้ใส่น้ำประมาณ250มิลลิลิตรได้นะครับพอก้มไปเห็นปั๊บจะเห็นได้ว่ามีตัวของ USB charger อยู่ครับให้มา2 step เลยครับก็คือมีทั้ง Type A ด้วยแล้วก็ Type C ด้วยนั่นหมายความว่าคุณสามารถที่จะเชื่อมต่อตัวของมือถือก็ได้หรือว่าจะเชื่อมต่อตัว Action Cam ไปด้วยก็ได้นะครับอันนี้ก็คืออยู่ที่บริเวณด้านหน้านั่นเองนะครับแค่นี้เองมาดูกันต่อครับสิ่งที่หลายๆคนอยากจะทราบก็คือเรื่องของพละกำลังเครื่องยนต์นะครับอย่างที่บอกไปว่าเจ้า GPX DC2 นั้นเป็นเครื่องยนต์พิกัด 150 นะครับซึ่งจริงๆแล้วตามสเปคคือ 149.6 cc ครับเป็นเครื่องแคมเดียวนะครับมีแรงม้าก็ใกล้ๆเคียงๆกับรถที่เป็นรถพิกัดนี้อัตราเร่งดีครับระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วก็เป็นระบบเกียร์ CVT ก็คือใช้ในเรื่องของสายพานในการออกตัวหรือว่าขับเคลื่อนนะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัวของเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ล่าสุดของทาง GPX แต่จริงๆแล้วได้มีการพัฒนาแล้วก็ได้มีการจำหน่ายไปทั่วโลกไปเรียบร้อยแล้วพูดง่ายก็คือว่ามีผลการรับรองว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยทนอย่างแน่นอนนะครับที่สำคัญก็คือว่าตัวของ GPX DC2 นั้นตัวของเครื่องยนต์เองครับมีการรับประกันก็คือ3ปีหรือว่า 30,000 กิโลนะครับขึ้นอยู่กับว่าอะไรถึงก่อนก็เอาตามนั้นนะครับถามว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีอัตราเร่งดีไหมก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์นะครับอัตราเร่งดีเป็นพิกัดประมาณ 150 cc นี่แหละใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็ที่สำคัญคือว่าได้มีการทดสอบมาแล้วในเรื่องของโหมดการประหยัดพลังงานนะครับถ้าเกิดว่าวิ่งเรื่อยๆเนี่ยเฉลี่ยแล้วทำได้อยู่ประมาณ 41.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่อันนั้นคือคำว่าวิ่งเรื่อยๆเนาะแต่ถ้าเกิดว่าวิ่งจริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก 35-38 ได้นะครับโดยรวมแล้วนี่คือข้อมูลที่ทาง GPX การันตีมาว่ามันเป็นเครื่องที่โอเค ประหยัดน้ำมัน แล้วก็มีอัตราเร่งที่ใช้ในเมืองได้ดีพอสมควรนะครับ เอาละครับ เรื่องของเครื่องยนต์ก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นบล็อกใหม่ ฉะนั้นภายในไส้ในผมเองไม่สามารถจะตอบได้ว่ามันสามารถที่จะยัดลูกนู่นลูกนี้ได้อะไรได้บ้างนะครับ เพราะเนื่องจากว่ายังไม่เคยรื้อ แต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็จะลองรื้อให้เพื่อนๆได้ดูกันในอนาคตนะครับ ดูกันต่อครับ สิ่งที่เรียกว่าให้มาแบบคุ้มค่าอีกนะครับสำหรับตัวของ GPX DZ2 ก็คือว่ารถนั้นสามารถที่จะใช้ traction control ได้ในขณะที่ขับขี่นะครับ การในเรื่องของการเจอสิ่งลื่นไหลต่างๆนานานะครับ นอกเหนือจากนั้นครับก็คือเสริมไปด้วยความปลอดภัยก็คือเป็นลักษณะของ Dual ABS 2 Channel นะครับพูดง่ายคือเป็น Disc Brake ที่มี ABS ทั้งหน้าแล้วก็หลัง โดยตัวของจานหน้าครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามีขนาดที่ใหญ่พอสมควรเลย เพราะว่าจานหน้านั้นมีsizing อยู่ประมาณ 260มิลลิเมตรนะครับ ส่วนจานด้านหลังนั้นมีขนาด 220มิลลิเมตรครับ ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเลย และอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นกว่าชาวบ้านเขา เพื่อนๆสังเกตดูไหมครับว่า DC2 นั้นให้ในเรื่องของตัวขาจับเบรกเป็นลักษณะของตัวขาจับแบบ Radial Mount ครับ ตัวขาจับ Radial Mount จริงๆแล้วในพิกัดประมาณ 150 160 ซีซีไม่มีใครให้ตัวขาจับเป็นลักษณะของ Radial Mount แบบนี้มาเลยนะครับ แต่ว่า GPX DC2 นั้นให้ขาจับแบบ Radial Mount มาครับ ถามว่าดีอย่างไร เนื่องจากว่าตัวของขาจับ Radial Mount นั้น เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตัวของขาจับนั้นจะอยู่ที่บริเวณของโช้คอัพเลย โดยที่ไม่มีจุดในข้อต่อต่างๆนานานะครับทำให้เวลาที่เราเบรกเนี่ยมันสามารถที่จะเบรกได้แบบว่าจึ๊ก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 อยู่แน่นอน แล้วก็ไม่มีการสะบัด แล้วก็ที่สำคัญคือมีจุดยึดค่อนข้างที่จะน้อย เพราะว่าจะเห็นได้ว่ามีน็อตเพียงแค่ 2 ตัวในการเชื่อมต่อกับคาลิเปอร์กับตัวของขาจับแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นขาจับแบบอื่นๆ ก็จะมีตัวน็อตมายึดติดอะไรแบบนี้ ซึ่งปัญหาที่เคยเจอคือขับขับไปขี่ๆไปน็อตหลวมน็อตหลุดก็มี แต่ว่าประเภท Radial Mount นั้นค่อนข้างที่จะยากมากครับ รวมถึงเวลาเบรกเนี่ยด้วยความที่ว่าพอมันเบรกปั๊บจับปั๊บเนี่ยมันอยู่เลย ฉะนั้น Radial Mount จึงเป็นเบรกที่ถือว่าดีมาก โดยเฉพาะจริงๆแล้วเขาจะใส่ในประเภทของรถสปอร์ตซะส่วนมากนะครับ แต่ว่า DC2 นั้นก็ใส่มาให้ด้วย ฉะนั้นเรื่องของเบรกหายห่วงครับ Dual ABS นะครับ เป็น Radial Mount หน้าจาน 260 มิลหน้าจาน 220 มิลหลัง มีระบบ traction control มาให้ ก็ถึงตอบโจทย์แล้ว ยังมีอีกครับ จะเห็นได้ว่าตัวของล้อเองก็มีขนาดที่พอเหมาะพอเจาะกับไซส์ที่เขาเรียกว่าพิกัดนี้เขาเป็นกัน ก็คือล้อหน้ามีขนาด 14 นิ้ว ล้อหลังมีขนาด 13 นิ้ว พูดง่ายๆก็คือว่าไม่ต้องมานั่งเครียดเรื่องของการหายางนะครับ เพราะว่าไซส์นี้ก็คือไซส์ที่เป็นขนาดมาตรฐานของสกูตเตอร์ขนาดพิกัดประมาณ 150 cc จนถึง 160 cc นั่นเองนะครับ โดยยางที่ทาง GPX ให้มานั้นก็จะเห็นได้ว่าดอกยางนั้นเป็นดอกยางแบบสไตล์ของ Street Use นะครับ ด้านหน้าครับมีขนาดอยู่ประมาณ 110/70 14 นะครับ ส่วนด้านหลังนั้นมีขนาด 130/70 13 ครับ พูดง่ายๆคือว่าเป็นไซส์มาตรฐานทั่วๆไปนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับจะเห็นได้ว่าตัวของลายล้อแม็กครับมีความแปลกแตกต่างกว่าชาวบ้านเขาเห็นไหมครับ เพราะเนื่องจากว่ามีการซ้อนเอาตัวของอลูมิเนียมเนี่ยใส่แทรกอยู่ในบริเวณของตัวก้านล้อแม็กด้วยพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นดีไซน์ครับให้มี2 layer ให้มันดูแล้วแปลกตานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่าไม่ต้องห่วงนะครับล้อพวกนี้เนี่ยเขามีการถ่วงกันมาแล้ว ฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาจะเอาไปแปะแล้วล้อแกว่งไม่มีนะครับ อันนี้คือรับรองได้ว่าใส่มาออกแบบมาแล้วสามารถที่จะใช้งานได้จริงนะครับสำหรับเรื่องของล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังครับ และแน่นอนนะครับสำหรับรถคันนี้ครับในเรื่องของช่วงล่างหน้านั้นเป็นโช้คอัพแบบ telescopic นะครับด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่ครับซึ่งปรับระดับไม่ได้นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่านุ่มนวลอยู่ มาดูกันต่อครับ สิ่งต่อไปที่เรียกได้ว่าเป็นตัวเขาเรียกว่า ฟังก์ชัน killer เลยก็ว่าได้สำหรับการที่ใส่มาให้กับหน้าจอที่เป็นหน้าจอ TFT นะครับที่มีความกว้าง 6 นิ้วจากโรงงานนะครับ ที่สำคัญคือเป็นจอสี TFT ด้วย มันมีฟังก์ชันอีกหลาย ๆ อย่างที่อยากให้เพื่อน ๆ ได้รู้ว่าเฮ้ยลดราคาเท่านี้มันให้ขนาดนี้เลยเหรอ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่หลาย ๆ คนบอกว่าลดราคาไม่ถึงแสนให้มาขนาดนี้ค่อยคุ้มค่าคุ้มราคากับการจ่ายเงินไปหน่อยนึงนะครับ มาดูกันก่อนครับ เอาแบบที่ว่าเป็นลักษณะของฟังก์ชันทั่ว ๆ ไปที่สตาร์ทเครื่องมาปั๊บเพื่อนๆก็สามารถเห็นได้เลยต้นครับก็คือกดที่ปุ่มของลูกบิดสตาร์ทครับ กดไปลึกๆครับ แล้วก็บิดสตาร์ทให้เป็นลักษณะของการ on นะครับ ก็จะเห็นโลโก้ของ GPX ขึ้นมา พร้อมกับสีแพรวๆเป็นสไตล์ของ TFT ครับขนาด 6 นิ้ว หลังจากนั้นครับเรามามองที่ตัวของหน้าจอกันนะครับ ที่บริเวณหน้าจอครับจะมีด้วยกันทั้งหมดด้วยกัน 4 ปุ่มที่อยู่ด้านล่าง ปุ่มลูกศรขึ้นลง ปุ่มลูกศรย้อนกลับ แล้วก็ปุ่มเซตนะครับ ทั้ง 4 ปุ่มนี้ใช้งานพร้อมกันครับ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ มาดูของหน้าจอกันก่อนว่าในหน้าจอนั้นมีแสดงผลอะไรบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวของสัญลักษณ์ไฟ ไฟตรงนี้ก็คือไฟที่แสดงสถานะว่าพร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ ก็คือไฟ daylight ทำงานแล้ว ตามต่อด้วยข้างขวามือครับ ก็คือไฟรูป engine ก็คือเครื่องยนต์พร้อมทำงานแล้ว ด้านบนครับคือในเรื่องของเวลาตามด้วยอุณหภูมิของอากาศนะครับณปัจจุบันเรื่องของแบตเตอรี่ครับ แล้วก็มีstatus ของ ABS ว่าตัว Dual ABS พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ตามต่อด้วยโลโก้ของ GPX ครับ และการออกแบบครับสำหรับบริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามี 2 ส่วนครับที่ออกแบบมาให้อยู่ด้วยกันนะครับ ด้านบนครับก็คือด้านของการโชว์อุณหภูมิของความร้อนของ น้ำหม้อน้ำครับด้านล่างเป็นการโชว์ในเรื่องของเกน้ำมันครับซึ่งจะมีการแบ่งครึ่งอยู่ตรงประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือเกความร้อนนั้นขึ้นอยู่ที่2ขีดครับดูง่ายส่วนเกน้ำมันก็ขึ้น2ขีดเช่นกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของดีไซน์ครับที่ทาง GPX ออกแบบมาต่อด้วยบริเวณนี้ครับก็คือบริเวณของวัดรอบเมื่อไรก็ตามที่เรามีการสตาร์ทเครื่องนะครับวัดรอบก็จะทำงานแบบนี้ เป็นรูปแบบของวัดรอบดิจิตอลนะครับ และเมื่อไรก็ตามที่เราได้มีการเดินคันเร่งจริงๆครับความเร็วบริเวณนี้ก็จะขึ้นมาให้เราได้เห็นกันนะครับเรามาดูกันต่อครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเริ่มต้นก่อนครับที่บริเวณข้างขวามือนะครับปุ่มย้อนกลับเมื่อคุณทำการกดปั๊บมันจะเป็นการดูครับระหว่างทริปทั้งหมดก็คือ ODO trip ก็คือทริปทั้งหมดเลยของคันนี้วิ่งมาละ5โลครับซึ่งสามารถจะยกเลิกได้หรือว่ารีเซ็ตได้โดยการกดค้างครับ เมื่อคุณกดค้างมันก็จะกลายเป็นศูนย์แบบนี้ แค่นี้เองนะครับใช้งานง่ายครับต่อไปครับเรามาดูกันต่อสิ่งที่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วหน้าจอมันมีอะไรให้เราได้ปรับเล่นได้บ้างเริ่มต้นก่อนนะครับจะมีคำว่า setting กับ map ตอนนี้จะเห็นได้ว่าคำว่า setting นั้นเป็นตัวเข้มๆอยู่นะครับเมื่อเราใช้ลูกศรเลื่อนมามันก็จะมาเข้มๆที่ map ใช้ลูกศรขึ้นลงแค่นี้เองครับเราจะมาดูที่ setting ครับว่า setting นั้นได้อะไรบ้าง เมื่อเราเลื่อนมาที่ setting ปั๊บให้คุณกดคำว่า set ครับปึ๊บ มันจะเป็นการเลือกโดยที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปภาพอยู่ด้านล่างทั้งหมดนะครับเมนูแรกครับก็คือเมนูของการปิดหรือเปิด traction control นั่นเองค่า default ของเขาเป็นการเปิดใช้งานเสมอแต่คุณสามารถที่จะปิดได้ครับโดยการเลือก set แล้วก็เลือกปิด แล้วก็ set อีกทีหนึ่งครับหลังจากนั้นครับจะมีรูปของคำว่า TC หรือ traction control ขึ้นมาที่บริเวณด้านบนตัวของ traction control นั้นมีการปิดทำการใช้งานแล้วแต่เมื่อไรก็ตามที่คุณมีการปิดแล้วเปิดใหม่แบบนี้ ค่า default ของ traction control ครับก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนั่นเองครับเข้าไปที่ setting นะครับ traction ผ่านไปแล้วตรงนี้คือการเลือกเชื่อมต่อกับ Bluetooth ครับคุณจะใช้มือถือของคุณหรือว่าตัวของหูฟังก็ได้นะครับเลื่อนต่อไปครับ อันนี้ครับให้ดูว่าเปิดต่อไปครับเลื่อนต่อไปอันนี้คือเวอร์ชันนะครับของรุ่นอันนี้เลือกภาษาครับเลื่อนไปครับเป็นหน่วยความเร็วครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือไมล์ต่อชั่วโมง อันนี้ตั้งวันที่ครับก็อยากจะเซตก็คือกดเซตเข้าไปแล้วก็เลื่อนเลื่อนขึ้นขึ้นลงลงแค่นั้นเองอันนี้ข้ามนะครับเพราะว่าไม่ได้มีอะไรมากตรงนี้ครับก็คือการปรับสีของหน้าจอหรือว่าธีมของสีจอครับเมื่อคุณเข้าไป setting หน้าจอขนาดนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เป็นสีเข้มครับเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกเป็นสีอ่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวเซตให้ดู ก็จะเป็นสีสว่างแบบนี้นะครับแต่ทั้งนี้นั้นผมขออนุญาตเลือกเป็นตัวจอเข้มนะครับก็จะเป็นสีประมาณนี้นะฮะเอาละครับอีกตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นฟังก์ชันที่มีเฉพาะใน DC2 เรามาดูกันเลยนะครับเริ่มต้นครับก็ออกไปที่หน้าแรกก่อนแล้วก็เลือกมาที่ Map ครับตรงนี้ จาก Setting มาไปที่ Map นะครับ แล้วก็เลือกกด Set เข้าไป ปุ่ม Set เนี่ยเปรียบเสมือนกับปุ่ม Enter ครับ พอคุณกดเข้าไปปั๊บ มันจะขึ้นเป็น QR code ให้นะครับ ซึ่ง QR code ตรงนี้ครับ คุณจำเป็นจะต้องโหลดตัวแอปพลิเคชัน ทั้ง Android และ iPhone ก็ใช้แอปเดียวกันนะครับ ก็คือแอปที่ชื่อว่า Carbit Ride ครับ พอโหลดเข้ามาปั๊บ มันก็จะให้เราทำการ add device หรือว่า add รถคันนี้เข้าไปครับ โดยการสแกนที่ QR code แบบนี้ พอสแกนปั๊บก็เลือก Connect ครับ มันจะใช้เวลาในการ Connect แป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อ Connect เสร็จปั๊บ มันจะเด้งมาแล้วครับ เป็นแผนที่ที่ณขณะนี้เราอยู่ครับ ซึ่งต้องแจ้งเพื่อนๆก่อนนะครับว่าแอป Mapbox เนี่ยเป็นแอปที่ใช้ฟรี 180 วันเท่านั้นนะครับ แต่ให้ทราบว่าตัวของ Navigation Carbit Ride เนี่ยคือแอปที่ชื่อว่า Mapbox นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่สาระสำคัญครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปคือเราไม่ได้ใช้ สิ่งที่เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ได้ครับก็คือการตั้ง Mirror Screen ครับทำ Mirror หน้าจอนะครับทำอย่างไรเลื่อนมาที่ด้านล่างครับ จะมีคำว่า Mirror Screen อยู่ ให้เพื่อนๆนั้นคลิกเข้าไปที่บริเวณของมือถือเราครับ เริ่มถ่ายทอดครับ คลิกเข้าไปปุ๊บจะเห็นได้ว่าตัวของหน้าจอของเราครับ เด้งมาที่บริเวณของหน้าจอของเจ้า DC2 เรียบร้อยแล้ว แต่ให้เพื่อนๆสังเกตไว้นิดนึงนะครับว่าสำหรับตัวหน้าจอของ DC2 นั้นจะเป็นการแบ่งหน้าจออย่างชัดเจนนะครับ นั่นหมายความว่าในขณะที่เพื่อนๆใช้อยู่นั้น เพื่อนๆสามารถที่จะดูหน้าจอปกติก็ได้ หรือจะดูหน้าจอของโปรแกรมหรือแอป Carbit Ride ก็ได้ ผมจะทำให้ดูนะครับ อย่างเช่น ผมต้องการที่จะฟังเพลงทาง YouTube นะครับ ผมก็สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะครับ เลือกที่ YouTube แล้วผมก็เปิดดูเลยนี่อย่างนี้เป็นต้น ผมก็ฟังเพลงไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับว่าการฟังเพลงแบบนี้คุณจำเป็นที่จะต้องมีตัวของ headset นะครับ หรือว่าหูฟัง หรือว่าตัวของ earset ที่อยู่ที่หมวกกันน็อกนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนให้เป็นลักษณะของการใช้ Map ครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ครับ โดยการไปเลือกที่ Google Map ครับ แล้วก็บอกไปเลยว่าอยากไปที่ไหนอยากไปที่นี่ กดเข้าไปครับ เริ่มเส้นทางไปให้เราละทันทีแค่นี้เอง เห็นไหมครับ แต่ต้องบอกเพื่อนๆไปก่อนนะครับว่าสาวกที่ใช้ตัวของ Apple นั้น เมื่อไรก็ตามครับ ที่เพื่อนๆนั้นทำการปิดหน้าจอแบบนี้นะครับ ตัวของแอป Carbit Ride ก็จะทำการปิดไปด้วยแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้ระบบปฏิบัติการที่เป็น Android ครับ ถึงแม้ว่าจะปิดก็ตามตัวของ Carbit Ride ก็จะเปิดอยู่นะครับ โอเคครับ อันนี้เราก็จะมาเปิดตัวของ Carbit Ride ใหม่นะครับ แล้วก็กลับมาเหมือนเดิม เข้ามาที่ Mirror Screen เหมือนเดิม แล้วก็ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นคนที่ใช้ตัวของระบบปฏิบัติการที่เป็นของ iPhone คงจะต้องทำใจนิดนึง คืออย่าไปปิดหน้าจอนะครับ แต่โดยหลักๆแล้ว เดี๋ยวนี้เพื่อนๆของเราใช้เป็น Android ค่อนข้างที่จะเยอะ ฉะนั้นผมก็มั่นใจว่าถ้าเป็น Android ก็คงจะไม่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ เอาละครับ ตั้งแบบนี้ครับ สบายแล้ว แค่นี้เองครับ เราก็สามารถที่จะใช้ตัวของหน้าจอของเจ้า GPX DC2 ได้แบบครบพิกัดอย่างแน่นอนครับ และขณะนี้นะครับสำหรับ DC2 ของเรานะครับมีทั้งหมดด้วยกัน 4 สีครับก็คือสีแดงที่เราทำการรีวิวอยู่ สีดำที่อยู่ข้างๆผมนะครับแล้วก็สีเทาแลมโบครับปิดท้ายด้วยสีน้ำตาลด้านครับ และทั้งหมดครับก็คือเรื่องราวของ GPX DC2 นะครับตัวรถที่ต้องบอกว่าเป็นสไตล์ของ Hyper-Trex นะครับชัดเจนเลยออกแบบมาเพื่อที่จะให้ขี่ในเมืองได้คล่องตัวมีรูปทรงที่แตกต่างคนอื่นเขานะครับกับค่าตัวที่ต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆเพียงเท่านี้เองนะครับซึ่งต้องบอกว่าถูกกว่าชาวบ้านเขายังค่อนข้างจะเยอะตามสไตล์ของ GPX นะครับที่สำคัญคือยังคงมีในเรื่องของการ warranty ครับรับประกันอยู่ 3 ปีแล้วก็ 30,000 โลนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับตัวของ DC2 นั้นณขณะนี้ครับมีคนแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับตัวแต่งพิเศษเป็นเขาเรียกว่าเป็น special เลยแต่งแบบเทพๆเลยแต่ว่าอันนั้นน่ะเดี๋ยวจะพาไปดูทีหลังนะครับว่าเจ้า GPX DC2 เมื่อนำมาตกแต่งแล้วจะออกแบบมาแบบไหนแต่อย่างไรก็ตามครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่น่าสนใจมากนะครับกับเรื่องของรถ New Model ที่ค่าย GPX นะครับจำหน่ายในประเทศไทยครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเขาอยู่มา 18 ปีแล้วนะครับแล้วเขาคงอยู่ต่อไปพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทาง GPX กันเพราะว่าเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์เดียวที่ยังคงอยู่ขนาดนี้ในประเทศไทยกับการผลิตมอเตอร์ไซค์จำหน่ายจริงๆในไทยแล้วก็จำหน่ายไปทั่วโลกนะครับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถที่จะไปรับชมตัวจริงๆนะครับหรือว่าไปทดสอบได้นะครับที่โชว์รูมของ GPX ครับใกล้บ้านท่านทุกสาขามากกว่า 113 สาขาทั่วประเทศนะครับซึ่งขนาดนี้ต้องบอกว่าครอบคลุมกันทั่วประเทศกันไปแล้วนะครับกับเจ้า GPX DC2 ครับและวันนี้ครับขอบคุณสำหรับสถานที่สวยๆด้วยครับ Knock Cafe คาเฟ่ชิคๆชิลๆย่านพระราม 9 แห่งนี้นะครับแต่ยังไงก็ตามครับวันนี้ครับเวลาหมดแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ